สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตามที่สัญญานะคะ เอ่อจะมาคุยเรื่อง การเดินทางแล้วก็เอกสาร สำหรับ เอ่อเตรียมตัวในการเดินทางนะคะติดเตรียมตัว <laughs> ต้องขออภัยนะคะ เตรียมตัวในการเดินทางกลับประเทศไทยนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยว อันนี้มุมนี้นะคะทุกคนก็เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรมากมาย แล้วก็มีกระเป๋าเห็นไหม เตรียมตัวที่จะแพ็คกระเป๋า ซึ่ง เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าเดี๋ยววิดีโอวันนี้นะคะ เราอาจจะได้อาอาจจะเผยแพร่ในวันที่ ยี่สิบ นะคะ ในวันที่ ยี่สิบ แต่วิดีโอเราอัดวิดีโอไว้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นะคะ ซึ่งเนื่องจากเราต้องเตรียมตัวนะคะ แพ็คกระเป๋า ก่อนเดินทางนะ อันนี้เป็นเวลากลางคืนนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ากี่โมงแล้วเอ่ย ที่เยอรมันเป็นเวลาสามทุ่มสี่สิบเก้าตีเป็นสามทุ่มห้าสิบนะคะทุกคน เพราะว่ามันสามทุ่มห้าสิบแล้วเนาะ ตีเป็นสามทุ่มห้าสิบนะคะ เวลาที่เราอัดวิดีโอนะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังว่าเราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างก่อนที่จะบินไปเมืองไทยนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่ง ก็ไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรมากมายนะคะ เอกสารที่เราต้องเตรียมนะคะหนึ่งคือนี่เลยค่ะ ตั๋วเครื่องบินก่อนนะ อันนี้คือสามีปริ้นออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอกสารคือตั๋วเครื่องบินนะคะ ตั๋วเครื่องบินแต่เราก็ปริ้นออกมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เอกสารการจองโรงแรมนะคะ จองโรงแรมพร้อมทั้งจ่าย อ่า จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ใบเสร็จนะคะ โรงแรมจะออกใบเสร็จมาให้นะว่า เราได้จ่ายแล้ว แล้วก็ ค่าโรงแรมพร้อมกับ ค่าตรวจ พี ซี อาร์ สำหรับที่เมืองไทยนะคะ ที่เราเข้าเมืองไทยแล้วเราต้องตรวจ ซี พี อาร์ ซึ่งโรงแรมต้องเป็นโรงแรม เอ่อ เอส เอช อาร์ S เอส อาร์ อย่างนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ S เอส เอส อาร์ plus บวก ซึ่งเป็นโรงแรมที่เข้าโครงการนะคะ โรงแรมที่เข้าโครงการ Test and Go นะคะทุกคน นี่ค่ะ ซึ่งได้จองโรงแรม Jasmine ไปเนาะ Jasmine Resort and Hotel นะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะ อธิบายทีหลังนะคะ แล้วก็ มี นี่ค่ะ ใบตรวจโควิด เอ้ย ไม่ใช่ใบตรวจ ใบ ใบ ใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิดนะคะ เราได้ฉีดไปกี่เข็มแล้ว คือ หนึ่ง สอง สาม แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้คือฉีดไปแล้ว สาม เข็ม เราก็จะมี จะมีใบเอกสารยืนยันการฉีดวัคซีน สาม แผ่นนะคะ ซึ่งเราฉีดไปแล้ว สาม เข็มเนาะ นี่ค่ะ สาม ใบ แต่ละใบจะมี คิว อาร์ code อย่างนี้นะคะทุกคน เนี่ยเวลาเราไปลงไทยพาสนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งว่าการลงไทยพาส เป็นยังไงบ้างนะคะ คือกระบวนการอะไรบ้างนะคะ นี่คือเอกสารที่เราจำเป็นต้องใช้นะคะ เป็นเอกสารการฉีดวัคซีนนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็มี ไทยพาส ไทยพาสนี่คือการลงทะเบียนไทยพาสนะคะ เราก็จะได้ คิว อาร์ code คิว อาร์ code ของไทยพาสแบบนี้นะคะ คิว อาร์ code แบบนี้เนาะ เดี๋ยวขอปิดนิดนึง คิว อาร์ code แบบนี้นะคะทุกคน จะเป็น คิว อาร์ code เอ่อ การลงทะเบียนไทยพาสนั่นเองนะคะ แล้วก็ อ่า เป็นเอกสารการ ตรวจ พี ซี อาร์ พี ซี อาร์ test ใช่ค่ะ พี ซี อาร์ พี ซี อาร์ test ก่อนเดินทางนะคะ ซึ่งได้ไปตรวจเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่ง เอ่อ ไม่รู้ว่าเขากำหนดไว้ให้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางหรือเปล่านะ แต่เผอิญว่าตัวเองไปตรวจเมื่อวานนี้นะคะ เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมง รู้สึกว่า อันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งไปตรวจเมื่อวานนะคะ สิบโมงเนาะ ของเยอรมันนะ สิบโมงเช้า เราก็ได้ได้รับ ใบนี้มา สิบโมงเช้าพอดี ก็ ตีเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หนึ่งวัน ก็โอเคนะ negative ต้อง negative นะคะ ถ้า positive ก็คือ ไม่ได้ไปต่อนะคะ แต่ในส่วนของใบนี้นะคะ เป็น เอกสารประกันชีวิต เป็นประกันนะคะ ซึ่งประกันนี้เป็นของฝรั่งนะคะ คนไทยไม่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 ใช้ แต่สามีปริ้นออกมาสองใบเลย อืม ใช่ สามีปริ้นออกมาสองใบ เนื่องจากว่ามัน เราใช้ร่วมกันนะเนาะ แต่ แต่ของคนไทยไม่ต้องใช้นะคะ แต่ฝรั่งต้องใช้นะ ใบประกันชีวิต ใบ ใบประกันอะ ใบประกัน เอาง่ายๆ ใบประกันนะคะทุกคน ก็ ในขณะ ในระหว่างวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนอาจจะได้เผยแพร่ในวันถัดไปนะ เดี๋ยวค่อยรอติดตามชมนะคะ แล้วก็กระบวนการของการ ลงไทยพาส ลงทะเบียนไทยพาสมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังนะคะ ก็เอกสารที่ต้องเตรียมในการลงทะเบียนไทยพาสนะคะ ทุกคน ซึ่งหนึ่งเลยพาสปอร์ต พาสปอร์ตนะคะ แต่เอกสารตัวนี้เราปริ้นออกมาพาสปอร์ตอีกพาสปอร์ตเราก็ไม่ต้องปริ้นนะ <laughs> เราเรามีอยู่แล้วเนาะ เราอันนี้คือเอกสารไปยื่นตอนที่เราจะเดินทางนะคะทุกคน เอกสารที่ต้องเตรียมในการลงทะเบียนไทยพาสนะคะ หนึ่งคือพาสปอร์ตนะคะ สอง ตั๋วเครื่องบิน แล้วก็สาม อ่า เอกสารการจองโรงแรมนะคะ เอกสารการจองโรงแรมคือพอเราจองโรงแรมแล้วเราจ่ายค่าโรงแรม โรงแรมต้อง ออกใบเสร็จให้เรานะคะ ออกเป็นใบเสร็จให้ให้เรานะคะทุกคน ซึ่งในใบเสร็จนั้นมันก็จะมี รวมค่าตรวจ พี ซี อาร์ ซึ่งเวลาเราเราไปพักที่โรงแรมอะเราต้องได้ตรวจ ซี พี อาร์ ถ้าเรากลับไทยเราต้องได้ได้ตรวจ ซี พี อาร์ สอง สอง สองครั้งนะคะทุกคน ซึ่ง เป็น เนี่ยที่ที่เขาจองไปนี่เป็นห้าวันนะคะ แต่แล้วแต่นะจะหนึ่งวันหรือว่า จะห้าวันก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้จองห้าวันใช่ปะก็คือเรารวมการตรวจ เอ่อ พี ซี อาร์ พี ซี อาร์ test แล้วนะคะ วันแรกแล้วก็วันที่ห้านะคะ ซึ่งอันนี้รวมมาหมดแล้วก็คือไม่อยากไม่อยากไปเสียเวลาแบบ เออออกไปตรวจเองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็เลยนะ นี่แหละ เราจองมาเป็นห้าวัน เลขแล้วมีอะไรบ้าง ซึ่งในใบเนี้ย เราต้องเอาไปลงในลงทะเบียนไทยพาสใช่ปะเนี่ยแหละไทยพาสเราต้องใช้อะไรพาสปอร์ตหนึ่งตั๋วเครื่องบินสอง สามก็คือใบเสร็จการจองโรงแรม พร้อมทั้งระบุค่าตรวจ อ่า พี ซี อาร์ test สองครั้ง หรือแล้วแต่นะ ถ้าหนึ่งครั้งก็คือ แต่ว่าถ้าเป็นครั้งที่สองเราไปตรวจเองก็ได้นะ แต่ ถ้าเรารวมไปแล้วอ่ะ เราพักห้าวันที่โรงแรมเนี้ย ก็คือ วันที่ห้าแล้วก็ รวมราคาไปแล้วอ่ะ เราเราเราใช้ใบเสร็จนี้นะคะทุกคน ก็คือใบใบจองอ่ะ ใบจองโรงแรมอ่ะ พูดง่ายๆ เลขแล้วอะไรอีก อ่าสี่ก็คือเอกสารการฉีดวัคซีนนะคะ เราฉีดวัคซีนครบสองเข็ม เราต้องได้ใบเอกสารมาอ่ายืนยันการฉีดวัคซีน เพราะว่าในในเอกสารการยืนยันการฉีดวัคซีนมันจะมี คิว อาร์ code ให้เรานะคะทุกคน คิว อาร์ code ให้เรา ซึ่งเวลาเราไปลงไทยพาสน่ะ เราไปลงไทยพาสน่ะ มันจะมีสองช่องนะคะ ช่องเอกสาร ช่องเอกสาร แล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่งคือ คิว อาร์ code สำหรับ คิว อาร์ code ช่องเอกสารเราสามารถแคปเป็นแผ่นเนี้ยไปไปไปวางได้ แล้วก็ คิว อาร์ code เราก็จะ เอาเฉพาะ คิว อาร์ code นะคะ ไปวาง ช่องลงทะเบียนนะ มันจะมีบอก มันจะมีบอกเราเราเราก็จะจะลงง่ายนะคะ ถ้าถ้าถ้าเราเต็มเอกสารทุกอย่างครบเรียบร้อย แล้วก็ อ่า ข้อที่ห้าก็คือจะเป็น เอ่อสำหรับคนต่างชาตินะคะ ก็จะมี ประกันชีวิต ค่ะ ซึ่งประกันชีวิตเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อหรือถ้าคนไหนที่เขามีประกันชีวิตอยู่แล้ว เราสามารถโทรเช็คที่ประกันก่อนนะคะว่ามันคุ้มครองไหม มันคุ้มครองไหม ซึ่งในกรณีสามีทางประกันที่สามีจ่ายเนี่ย เขาคุ้มครองนะคะ ที่จริงแล้วอ่ะ ในในการลงทะเบียนไทยพาสน่ะ เขาเอาประกันวงเงินห้าแสนเอ้ยไม่ใช่ห้าแสนห้าหมื่นยูโรเอ้ยไม่ห้าหมื่นดอลลาร์ วงเงินประกันนะคะ แต่ว่าของสามีเนี่ยเขามีเกิน เขามีเกินวงเงินห้าหมื่น แต่ ประกันเขาอะรองรับอยู่ เราก็เลยไม่ต้องซื้อนะคะ ก็เลยไม่ต้องซื้อ เพราะว่าสามในประกันชีวิตของฝรั่งอะ มันจะมีให้เลือกนะคะ แต่สามีอะก็จ่ายแพงหน่อยนะ แต่เขาคุ้มครองนะคะ คุ้มครองทุกอย่าง ในกรณีนี้เราก็ได้เอกสาร อ่าถ้าประกันที่เราเราทำอยู่เนี่ย มันคุ้มครองใช่ปะ เราก็สามารถ อ่าโทรเช็คทางประกันก่อน แล้วก็ขอ เอกสาร เอกสารรับรองจากทางประกันนะคะ เขาก็จะส่งมาอีเมลมาให้เรา เขาส่งอีเมลมาให้เรา เราก็สามารถปริ้นออกมาได้เลย อย่างอย่างอย่างในกรณีสามีเนี่ยก็คือปริ้นออกมาได้เลยนะคะ เพราะว่าประกันเขา ประกันเขารองรับ ประกันเขารองรับนะคะทุกคน ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยว อ่า รายละเอียด อาจจะแบบ ไม่ไม่ไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่านะคะ ถ้าบกพร่องหรือพูดผิด หรือขาดอะไรไปสักอย่างนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์มาติชมกันได้ มาติกันได้นะคะ ทุกคนทักกันได้นะ เพราะว่าบางที เราเอ่อพูดตกหล่นอะไรไปอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็คือ สามารถที่จะมาติชม มาติได้มาชมได้ ก็คือ เป็นคนที่รับฟังนะคะ รับฟังความคิดเห็นของของเพื่อนๆ รับฟังความคอมเมนต์ แล้วก็ความ คิดเห็นของทุกคนนะคะ ว่า สามารถที่จะมาแสดงความคิดเห็นได้ว่าเออหรือสอบถามได้นะคะ ทุกคนเราสามารถจะจะตอบให้นะคะ ถ้าอะไรที่เราสามารถตอบได้เนาะ ก็ เดี๋ยวขอตัวไปแพ็คกระเป๋าก่อนนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็มาแบบไม่ยาวมากนะคะ เดี๋ยว วันเดินทางพรุ่งนี้วันที่สิบเก้าพรุ่งนี้นะคะ ใช่วันที่สิบเก้าแต่วิดีโอนี้อาจจะ อ่า อาจจะไปโพสต์ หลังจาก หลังจากนี้หรือ หรือวันไหนก็คอยติดตามนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ขอลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมันก็เริ่มดึกแล้วเนาะต้องไปเตรียมกระเป๋านะคะ แพ็คกระเป๋าแล้วก็แพ็คของนะคะ ซึ่งเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แต่รอแค่แพ็คใส่กระเป๋าแค่นั้นเอง พรุ่งนี้เราจะเดินทางวันที่สิบเก้าบินจากฮัมบวร์กเยอรมนีหกชั่วโมง บินหกชั่วโมงไปต่อเครื่องที่ดูไบนะคะ เราจะบินสายการบินเอมิเรตนะคะทุกคนก็จากเอ่อฮัมบวร์กไปดูไบหกชั่วโมง แล้วก็ไปรอต่อเครื่องสองชั่วโมง ต่อเครื่องจากดูไบไปกรุงเทพก็ประมาณเก้าชั่วโมงนะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งเราจะเดินทางครั้งแรกด้วยกันนะคะ สามีไปด้วยนะคะทุกคนนี่คือครั้งแรกที่เราเดินทางแบบอ่ายุโรปไปไทยสองคนนะคะ ปกติแล้วสามีก็จะเป็นคนบินไปหาเราอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งเราก็มาอยู่นี่สองปีแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากๆนะคะทุกคนสองปีไม่ได้เดินทางกลับบ้านนะคะ ซึ่งมันเป็นช่วงวิกฤตโควิดพอดีนะคะ ทุกคนก็ไม่สะดวกในการเดินทางบ้าง แล้วก็หลายๆอย่างนะคะ มันติดขัดหลายๆอย่างก็วันนี้ได้ฤกษ์ดีที่จะเดินทางกลับเมืองไทยนะคะสองปีไม่ได้กลับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังนะคะว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะมารีวิวโรงแรมที่เราไปพักให้ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะเผื่อบางคนอาจจะเอออาจจะมีแบบไอเดียเวลาเรากลับไทยเราจะไปพักโรงแรมไหนดีอะไรอย่างนี้นะคะเผื่อเพื่อนๆจะสนใจนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในคลิปหน้านะคะทุกคนคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปจัดกระเป๋าก่อนเนาะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ